การประเมินชมรมวิชาชีพดีเด่น แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดิน แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดิน จัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ซึ่งมีการเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนานักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาให้มีประสบการณ์ในด้านวิชาการ วิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะความรู้ในด้านการเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยน กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และมีความเป็นประชาธิปไตย สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับระบบการเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน ซึ่งชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ มีกระบวนการในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กระบวนการเพื่อให้ได้มาซึ่งชมรมวิชาชีพ ชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่สนใจ ได้ยื่นใบสมัครชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามแบบอวท ศูนย์หกทับหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกชมรมจำนวน ห้าร้อยสิบเก้า คน สอง สถานภาพของชมรมวิชาชีพ มีการประกาศจัดตั้งชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ ถูกต้องตามระเบียบ ซึ่งการได้มาของคณะกรรมการดำเนินงานชมรมวิชาชีพ เป็นไปตามระเบียบถูกต้อง มีสถานที่ในการปฏิบัติงานตั้งอยู่ในห้องชมรมวิชาชีพ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ สาม แผนปฏิบัติงานและโครงการของชมรมวิชาชีพ มีกระบวนการจัดทำแผนงานชมรมวิชาชีพ ส่งผลให้ได้แผนงานครบถ้วนตามเป้าหมาย และได้รับอนุมัติตามขั้นตอนครบถ้วน สมบูรณ์ มีการจัดทำรูปเล่มเป็นปัจจุบัน สี่ การจัดเก็บเอกสารประกอบการดำเนินงานของชมรมวิชาชีพอย่างเป็นระบบและถูกต้อง มีทะเบียนหนังสือคุมเอกสารประกอบการดำเนินงาน มีการสำเนาหนังสือรับส่งคำสั่งต้นฉบับประกาศและบันทึกข้อความ มีการจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบตรวจสอบได้โดยง่าย ห้า แผนภูมิตารางและสถิติ มีแผนภูมิคณะกรรมการ การดำเนินงานชมรมวิชาชีพ มีการจัดทำตารางสถิติการเงินของชมรม